ผ้ากาบบัวเป็นผ้าทอเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี คิดค้นและออกแบบโดยคุณมีชัยแต้สุจริยา ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าทอพื้นบ้านอีสาน ออกแบบผ้ากาบบัวให้สอดคล้องกับประโยชน์ใช้สอยในแต่ละโอกาสไว้3ประเภท คือ ผ้ากาบบัวลายมาตรฐาน ผ้ากาบบัวจก ผ้ากาบบัวคำ ซึ่ง3ประเภทนี้ได้รวบรวมเทคนิควิธีทอดั้งเดิมของอุบลราชธานี และนำมาประยุกต์ให้มีเอกลักษณ์แปลกใหม่ ทั้งการมัดหมี่ ขิดหรือยก จก และมับไหม ที่เป็นการนำไหมสองสีมาปั่นตีเกลียวเข้าด้วยกัน ผ้ากาบบัวมีทั้งทอจากใยฝ้ายและใยไหมหลากสีสัน ใช้เทคนิคหลายอย่างในการทอ เพื่อให้ผ้ากาบบัวดูงาม เรียบง่าย และประณีตด้วยลวดลายที่ถักทอ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย